วันนี้เราจะมาสาธิตการเล่น Popin Ice Cream นะคะ นี่คือข้างล่างค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำนะคะข้างหลังค่ะ เรามาแกะกล่องอันนี้ก่อนค่ะ ข้างในจะเป็นห่ออย่างนี้นะคะ ข้างในก็จะมีครีมสตรอเบอรี่ไว้ทำไอไอศครีม อันนี้ครีมรสวานิลา อันนี้เป็นที่บีบนะคะ อันนี้เป็นโคนไอศครีม เม็ดสี ถ้วย วาฟเฟิลค่ะ และนี่ก็คือ กล่องนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ มันคือที่ตวงน้ำค่ะ มาน้องเมืองมาช่วยเจ๊ทำหน่อยดิ ตวงน้ำนะคะ บีใส่นี้ให้เต็มเลยนะเมือง อันนี้เหรอ ในนี้ เอา อย่าเพิ่ง มันยังไม่หมด เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมาใส่ในสองช่องนี้นะคะ อ่ะน้องเมืองช่วยใส่หน่อยครับ แล้วเราก็จะมาคนให้มันกลายเป็นครีม เสร็จแล้วก็มาคนฝั่งนี้กันบ้างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำครีมอันนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะเสียงลูกคน ทำมันตรงกัน อันนี้นะคะก็จะยัดเข้าไปในนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่เข้าไป ใส่จนหมดใส่สองสีเลยนะคะ ต่อไปใส่สีขาวนะคะ แล้วก็จะตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะบีบใส่นี้นะคะ บีบใส่กล้วยค่ะ นี่นะคะ มาเมืองว่าตกแต่งก่อน ต่อไปมึงจะทำนะครับ นี่ครับ ต่อไปมึงก็จะโรยเม็ดสีนะครับ มาสีอะไรโรยเยอะขนาดนั้น
ต้องทำอะไร
ตัดไงครับมาตกแต่งไง
แต่ละอันนี้อันสุดท้ายต้องใส่หมดเลยใช่ปะ
อืม ใช่ครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ สวยจังเลย อันนี้ก็คือโรยเม็ดสีนะคะ อุ้ย ตาลาลามามาค่ะ ว้ายอย่าสิน้องเมือง ต่อไป ก็ทำวาฟเฟิลนะคะ วิธีในนี้ ใส่ไม่สีลง เสร็จแล้วค่ะ
เราก็จะชิมกันเลย
โอ้ยชิมเบาๆสิ ชิมไปทั้งอันเลย
อร่อยมากค่ะ
ใส่ไว้ในนี้ใส่ไว้ในนี้
มาชิมฝีมือของหนูกันนะคะ อืมอร่อย อย่านะน้องเมือง น้องเมือง ไอ้จะไปกินได้อะเนี่ย